สวัสดีจ้าพี่น้องท่านผู้ชมมื้อนี้มาพบกับช่องยายไพพากินพารวยคือเก่าเหมือนเดิมเนาะจ้ามื้อนี้ยายไพได้นำข้อมูลแนวทางเลขเด็ดมาให้พี่น้องชมพี่น้องพิจารณาเป็นแนวทางงวดประจำวันที่ 2 พฤษภาคมเนาะจ้าพี่น้องจ้า ก่อนจะไปรับชมรับฟังยายไพกะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ยายไพนำเด้อจ้าพี่น้อง แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะเนาะยามยายไพลงคลิปใหม่ๆหรือว่าอัปเดตคลิปใหม่ๆพี่น้องก็สิบ่ได้พลาดเบิ่งพลาดชมแนวทางเนาะจ้ะพี่น้องมักอาจารย์ใดชื่นชอบอาจารย์ใดหรือว่าจะคอมเมนต์เข้ามาคุยมาทักทายกับยายไพกะคอมเมนต์มาใต้คลิปข้างล่างได้เนาะจ้ะพี่น้องกะ ผู้ใดโชคหมานกะยายไพกะดีใจนำเนาะจ้ะพี่น้องผู้ใดได้06นำยายไพกะจวดจาดฟาดบึ้มเนาะค่ะพี่น้อง ผู้ใดอยากเลี้ยงยายไพกะอยากเลี้ยงกาแฟยายไพกะ เดี๋ยวปักหมุดเลขธนาคารบัญชีธนาคารให้เนาะพี่น้องเนาะกับเบาๆหลายยายห้างพี่น้องจ้าไปเบิ่งข้อมูลแนวทางอาจารย์ทันแหลกไว้เลยเนาะจ้า แนวทางนี้เป็นแนวทางของแอดน้ำค้างเนาะพี่น้องเนาะแอดน้ำค้างเราให้มาเนาะจ้าพี่น้องจ้ามาเบิ่งค่ะว่าเพิ่นให้อีหยังมาเนาะพี่น้องงวดนี้3ตัวบน FC ขอมาหลายแอดน้ำค้างเขา เห็นเพิ่นเข้า2งวดติดแล้วเนาะจ้า3ตัวบน2งวดติด แต่ว่ามันจะหลายแน่เนาะค่ะพี่น้องเนาะแต่ละเลขเพิ่นก็เข้า3ตัวตรงเนาะจ้ะมาเบิ่งค่ะพี่น้องแอดน้ำค้างเราให้อยากได้ชุดเต็มก็แคปหน้าจอเลยเนาะพี่น้อง ตัวเด่นอยู่ที่348 238 146 246 248เนาะจ้ะ กันเมื่อนกับ04 804 864 894เนาะพี่น้อง3ตัวบนชุดเต็มแคปหน้าจอเลยจ้ะ464 620และ246เนาะพี่น้องเนาะกันมากระจวดจาดน้ำเลยค่ะพี่น้องคะ3ตัวบนตรงเน้นๆของแอดน้ำค้างเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางแอดพัชมนวสันงวดที่แล้วให้วิ่ง6เนาะค่ะ หลักร้อยอยู่ที่789สันมา9แล้วก็เด่น6เนาะจ้ะ960พี่น้องจ้า3ตัวเพิ่นบ่สนดับงวดนี้เพิ่นให้ชุดเดียวเลยค่ะพี่น้อง วิ่งบนอยู่ที่3หลักร้อยว่าสั้นพี่น้องจ้าหลักร้อยอยู่ที่6 7 8แล้วเพิ่นก็บอกว่า ชุดเดียว3ตัวบนอยู่ที่730ค่ะพี่น้องขั้นมักกระจวดน้ำเพลินเลยเนาะค่ะพี่น้องเนาะแคปไว้หน้าจอแคปหน้าจอไว้ดีๆพี่น้องเดี๋ยวลืมเนาะจ้ะ เม็ดเดียว3ตัวบน730ว่าสั้นพี่น้อง อ่ะมากระจวดจ้าน้ำเพลินเลยเนาะค่ะ ต่อไปเลยค่ะอันนี้เป็นแนวทาง ของว่าผมซื้อดำครับออมสินรัฐบาลเนาะจ้ะ เพิ่นบอกว่าเน้นๆตัวเน้นๆเพิ่นให้มา960ว่าซั่นพี่น้อง งวดนี้เพิ่นให้มา120และ620มักตัวใดกระจวดศูนย์ยังอีกอยู่ติพี่น้อง ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางไปต่อเด่นบนว่าสั้น เพิ่นได้คู่โตดมาอยู่ที่ 41 45 และ 47 สั้นให้มักมัก45เด้พี่น้องงวดนี้อ่ะว่าไปตามสูตรเพิ่นเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทาง 10 ลาง งวดที่แล้ว 10 ลางเพิ่นเข่าได้พี่น้อง เพิ่นบอกว่า 971 มาถึง 10 ทั้งหน่วยเลยเนาะค่ะ งวดนี้ 10 ล่างอยู่ที่ 204 เนาะจ้ะอ่ะมาไปตามสูตรเพิ่นเนาะค่ะพี่น้อง ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของแอดก่อนเนาะจ้ะ เลขออกวันอังคาร เด่นบนเท่านั้นมาเบิงค่ะ แอดก่อนเล่าไหมา 703 608 754 2 ตัวคือ 03 08 54 59 เน้นๆคือ 4554ว่าสั่นพี่น้องข้างเทิงเนาะค่ะพี่น้องค่ะอ่ะมากันจวดจาดน้ำเพลินได้เลยเนาะค่ะ ลงมือลงวันตอนเนี้ยมือแรงหลังเลขออกว่าสั่นพี่น้อง ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางเบิงแนวทางบนแล้วมาเบิงแนวทางลางเพิ่นเนาะจ้ะเพิ่นบอกว่าลางวันนี้เด่นอยู่ที่ 5 และ 6 เนาะจ้ะ25 56 58 60 เน้นๆคือ 85 58ว่าสั่น อย่าไปสีดับ8ลางเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของเอลาเนาะค่ะ2พฤษภาเอลาว่าวิ่ง 8 บนว่าสั่น083 283 583 เม็ดเดียว 83 บนเนาะจ้ะข้างล่างเด่นอยู่ที่ 4ว่าสั่น41 42 48 มักกระจวดจาดฟาดบึมเลยเนาะค่ะ ส่วนมากเดือนพฤษภาเลขมักออก05 05 98เนาะพี่น้องเนาะ05กับ98ประมาณนี้แหละ05 98และ68จำคำเยไปสีบอกเด้อพี่น้อง05 98และ68ประมาณนี้แหละเดือนพฤษภาเนาะจ้ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทาง110หน่วยบนของแอดสมเนาะจ้ะหลักร้อยอยู่ที่98013หลัก10อยู่ที่6834หลักหน่วยอยู่ที่5672เนาะค่ะ อันนี้คือแนวทางของแอดสมเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางเด่นบนคงที่วสันจากแนวทางของนขกหรือว่านมขอนแก่นเนาะพี่น้อง เด่นบนคงที่งวดที่แล้วเข้า9กับ0เนาะจ้ะ งวดนี้แล้วบอกว่า8901เด่นบนคงที่ของนขกเนาะจ้ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางเลขตารางนมสกุลมาเร็วเลยเนาะพี่น้องงวดที่แล้วเข้าเนาะจ้ะ เบิ่งก่อนพี่น้อง เข้า3ตัวบน2ตัวล่างเลยพี่น้อง และ2ตัวบน มาเบิ่งค่ะงวดนี้เพิ่นให้มา8901567 8901567เนาะจ้ะ งวดที่แล้วเพิ่นมี0 2ตัวเนาะจ้ะ งวดนี้มี0ตัวเดียวเนาะพี่น้องอ่ะว่าไปตามสูตรจากแนวทางเลขตารางของหนุ่มสกลเนาะค่ะเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทาง หน่วยล่างว่าสั่นบ่หนาสิมีว่าสั่น ปูใช่ละวาเนาะจ้ะหน่วยล่างไม่น่าจะมี5ว่าสั่น แสดงว่าดับ5หลักหน่วย ดับ5ล่างหลักหน่วยเด้อพี่น้องบ่เกี่ยวกับหลัก10เนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางปูชัยแล้วบอกว่าล่างเน้นกันบนว่าสั่น8901เน้นล่างกันบนเนาะจ้ะ ว่าไปตามสูตรเพิ่นเนาะพี่น้องสำหรับผู้ใดมักแนวทางของปูชัยเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเลขกำลังวันอังคารแนวทางของน้องเฟ่เนาะค่ะ น้องเฟ่แล้วบอกว่า3 3 6 7หมู่บ้านมีคนคอมเมนต์เข้ามาถามว่ายายไพ่เจ้าคือบ่เอาเลขอันสรุป ตัวฟันตัวเดียวมาให้ของน้องของหนุ่มขอนแก่นยายไพ่ก็ได้คอมเมนต์บอกเพิ่นเนาะจ้าว่า1เนาะค่ะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางดับ10บนของปูชัยเนาะจ้ะดับ10บนคือ2เนาะพี่น้องเนาะผู้ใดมัก2กะจวดจ้าได้คือเก่าแล้วเนาะค่ะพี่น้องค่ะบ่ได้ว่ากันเนาะค่ะพี่น้อง ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอดกัปตันเนาะจ้ะแอดกัปตันแล้วบอกว่าแนวนี้แหละค่ะพี่น้องคะ แล้วบอกว่า10หน่วยบนงวดที่แล้วเข่า ปื๊ดพี่น้อง เข่าทั้งเก้าทั้งศูนย์เนาะจ้ะมาหลักร้อยน้ำหลักสิบน้ำเนาะจ้ะงวดนี้เพิ่นบอกว่า689ถ้าให้เทใจกับบ่ทันได้เทดอกเนาะพี่น้องเนาะบ่ทันได้ฝันบ่ทันได้หยังเลยเนาะจ้ะ มักตัวใดก็จวดจาดน้ำเพิ่นได้เลยเนาะพี่น้องเนาะ พิจารณาแนวทางน้ำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเลขดับเลขทำมือของ @KE ว่าสั่นงวดนี้ก็ @KE แล้วให้ดับศูนย์ลางเด้อค่ะพี่น้องค่ะว่าไปตามสูตรมักกะจวดบ่มักกะผ่านเนาะค่ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทาง2ตัวบนแอดสมว่าสั่นพี่น้องเพิ่นให้มาแคปหน้าจองวดที่แล้วเข้า06แต่ว่างวดนี้แคปหน้าจอเลยเนาะพี่น้องอย่าไปสิบ่ได้อ่านให้เนาะค่ะ แคปหน้าจอจวดจาดฟาดบึ้มเลยเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทาง เฮามาปิดท้ายด้วยแนวทาง ข้อมูลแรกของงวดวันที่ 2 พฤษภาว่าซั่น ดับล่าง 5 ตัวว่าซั่น งวดที่แล้วดับล่าง 5 ตัวผ่านเด้พี่น้อง ของแอดรัชนก โอ้ แอดรัชนกเราฟัน 7117 มาเน้นๆเลยเนาะพี่น้องเนาะ ข้างล่างข้างบน ข้างบน 3 ตัวชุดเต็ม แตกโตๆอีกเนาะพี่น้อง มาเบิ่งค่ะ งวดนี้เพิ่นให้มา เพิ่นบอกว่า ดับล่าง 5 ตัวอยู่ที่ 02568 นั่นพี่น้อง 8 ดับติดของยายไพติดนำอยู่เนาะค่ะพี่น้องเนาะ พิจารณาเป็นแนวทางใดเนาะค่ะพี่น้องคะ ท้ายคลิปนี้ยายไพกะขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้าที่ได้เข้ามารับชมรับฟัง ขอให้สุขภาพแข็งแรง เฮงๆ รวยๆ ปังๆ สุผู้สุคนเด้อจ้า วาจาใดที่ยายไพเว้าบ่ม่วน หรือว่ายายไพอ่านตัวเลขผิดพี่น้อง ขอโทษขออภัยหลายๆเนาะค่ะ ขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์เนาะจ้าที่ได้แบ่งปันข้อมูลแนวทาง ให้ยายไพมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางเนาะจ้า ขอบคุณหลายๆเด้อจ้า สวัสดีจ้า